ผมไม่เคยคิดจะแข่งกับพี่
แต่ตอนนี้นายก็มายืนอยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่เหรอ
คุณฟู่ คราวก่อนคุณทำร้ายผม ผมนี่อับอายขายขี้หน้ามากจากนั้นผมเลยไปตรวจอาการบาดเจ็บและปรึกษาทนายทนายบอกว่าการบาดเจ็บที่รุนแรงอย่างผม ความเสียหายทางด้านจิตใจบวกกับค่ารักษา อย่างน้อยที่สุดก็ต้องตัวเลขนี้
เท่าไหร่
1 ล้าน โอ้โห ไม่เป็นไร มือถือผมมันมีบันทึกเสียงอยู่2 อันนี่เป็นหลักฐานได้ ไง
ได้เลย
เฮ้ย คุณต้องคิดให้ดีนะ ถ้าคุณไม่ให้ เสียงที่อัดไว้พวกนี้ผมจะส่งไปให้ฟู่หลิงเทียนทันที
นายต้องคิดให้ดีนะ ถ้าปู่รู้ว่านายเป็นคนทำร้ายฟู่อวิ๋นเซิน เขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
เธอผมจะกลัวอะไร เป็นคุณที่บังคับให้ผมทำแต่แกนั่นใช่ว่าจะไม่รู้ ว่าคุณเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิต แล้วผมจะกล้าขัดคำสั่งคุณได้ยังไง
นายรู้ว่าฉันโหดเหี้ยมอำมหิตก็ดีแล้ว
ไอ้คุณซีโจ คุณจะบีบบังคับผมนะไม่งั้นคุณต้องเสียใจ เอ้ยนี่คุณจะทำอะไรอ่ะคุณ เฮ้ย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  ทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ไอ้คุณซีโจเราจะได้เห็นดีกัน
พี่เป็นคนส่งซุนเฉิงไปไฮเดลเบิร์กใช่ไหม นายเป็นใครกันแน่
คุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าผมเป็นใครมาร์คที่อยู่ไฮเดลเบิร์กชื่อนี้คุณน่าจะคุ้นดี
ใช่
ผมโดนคนทำร้าย มันเกี่ยวกับพี่หรือเปล่า
ก็น่าจะเกี่ยว
ทำไมล่ะครับ พูดสิ
ฉันบอกไม่ให้นายกลับเซี่ยงไฮ้ นายไม่ฟัง
เพื่อแค่นี้เหรอ
เพื่อแค่นี้
ตอนนั้นผมยืนไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่บริษัท แล้วก็ไม่ได้เป็นภัยคุกคามให้กับพี่
ขอแค่นายอยู่ ก็เป็นภัยคุกคามของฉัน
พี่ ตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงตอนนี้ ผมไม่เคยคิดจะแข่งกับพี่
แต่ตอนนี้นายก็มายืนอยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่เหรอ?